สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการหามูลค่าปัจจุบันหุ้นกู้และการตัดจำหน่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้โดยใช้โปรแกรม Excel กันนะคะ โดยจากโจทย์หุ้นกู้ให้ดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มูลค่าหน้าตั๋ว หนึ่งแสน บาท ถูกจำหน่ายในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสิบสาม ครบกำหนดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบเจ็ด มีอายุเท่ากับ ห้า ปี โดยจะจ่ายดอกเบี้ย สอง ครั้งต่อปีในวันที่ สามสิบ มิถุนายน และ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ในขณะนั้นดอกเบี้ยในท้องตลาดเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เนื่องจากจ่ายดอกเบี้ย สอง ครั้งต่อปี ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยที่ต้องใช้คืออัตราดอกเบี้ยต่อปีหาร สอง จะเท่ากับอัตราดอกเบี้ยตลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ และดอกเบี้ยหน้าตั๋ว สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ จากนั้นเราจะมาหามูลค่าปัจจุบันหุ้นกู้กันเลยนะคะ โดยข้อมูลที่จำเป็นในการหามูลค่าปัจจุบันคือ หนึ่ง จำนวนงวดที่ต้องชำระเงิน ดอกเบี้ยจะถูกจ่ายปีละ สอง ครั้ง จำนวน ห้า ปี และเงินต้นจะคืนพร้อมดอกเบี้ยก้อนสุดท้าย ดังนั้นจำนวนงวดที่ชำระเงินจึงเท่ากับ สิบ งวดค่ะ สอง ค่า พี วี ไอ เอฟ เพื่อคำนวณหามูลค่าเงินในปีปัจจุบัน และ สาม เงินที่ต้องชำระในแต่ละงวดค่ะ โดยเมื่อทราบข้อมูลมาแล้ว เราจะเริ่มจาก หนึ่ง จำนวนงวดที่จ่าย เพื่อความรวดเร็ว เราจะพิมพ์จำนวนงวดโดยการพิมพ์เลข หนึ่ง และเลข สอง ตามลำดับค่ะ และใช้เมาส์คลุม จากนั้นก็ลากลงมาให้ครบ สิบ ช่องดังตัวอย่างค่ะ จากนั้นก็หามูลค่า พี วี ไอ เอฟ โดยอ้างอิงจากสูตร พี วี ไอ เอฟ คือเท่ากับ หนึ่ง ดังตัวอย่างค่ะ และจากนั้นเราต้องการตรึงดอกเบี้ยตลาดไว้ นั่นก็คือ เอ เจ็ด เราจึงใส่เครื่องหมาย dollar sign ไว้หน้า A เพื่อตรึงคอลัมน์ A และไว้หน้า เจ็ด เพื่อตรึงแถวที่ เจ็ด ค่ะ จะได้ค่า พี วี ออกมา จากนั้นลากลงมาเพื่อคัดลอกสูตรให้ครบตามจำนวนครั้งที่จ่าย จะเห็นว่าผลลัพธ์มีทศนิยมหลายตำแหน่งมากเกินไป เราจึงลดให้เหลือ สอง ตำแหน่งโดยการคลิก Decrease Decimal ใน Ribbon Home ให้เหลือทศนิยมเพียง สอง ตำแหน่งเพื่อความสบายตา จากนั้นก็จะมาเติมข้อมูลในช่องของเงินสดจ่ายในแต่ละงวดกันนะคะ โดยในทุกๆงวดจะมีการจ่ายดอกเบี้ยของหุ้นกู้ นั่นก็คือ par value ของหุ้นกู้ หนึ่งแสน บาท คูณด้วยดอกเบี้ยหน้าตั๋วคือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ดอกเบี้ยในแต่ละงวดเท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาท แต่ในการจ่ายดอกเบี้ยครั้งที่สิบ จะมีการจ่ายคืนเงินต้นด้วยคือ หนึ่งแสน บาท รวมกันเท่ากับ หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ต่อมาเราจะมาหามูลค่าปัจจุบันของเงินแต่ละงวดกัน โดยการนำผลการคำนวณ พี วี ไอ เอฟ ในแต่ละงวด คูณกับเงินที่ต้องจ่ายในแต่ละงวด จากนั้นเมื่อทำการรวมมูลค่าปัจจุบันของเงินแต่ละงวดทั้งหมดและทั้งหมดแล้ว ก็จะได้มูลค่าปัจจุบันของหุ้นกู้ โดยการรวมมูลค่านี้เราจะใช้สูตรซัมดังตัวอย่างคือ เท่ากับ ซัม
การหามูลค่าปัจจุบันหุ้นกู้จบไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาทำในส่วนของตารางตัดจำหน่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้กันค่ะ โดยข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง วันเดือนปีที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆ สอง ดอกเบี้ยที่จ่ายจริงอิงตามมูลค่าหน้าตั๋ว สาม ดอกเบี้ยที่อิงตามดอกเบี้ยตลาดกับมูลค่าปัจจุบันหุ้นกู้ สี่ มูลค่าปัจจุบันหุ้นกู้อาจอิงจากตารางที่การหามูลค่าปัจจุบันหุ้นกู้นะคะ เมื่อได้ข้อมูลครบแล้ว เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนจะเริ่มทำตารางตัดจำหน่ายนะคะ เราจะมาทำตัวชี้วัดที่จะใช้พิสูจน์ความถูกต้องของคำตอบ นั่นก็คือ เมื่อจ่ายดอกเบี้ยหมดครบทุกงวดแล้ว มูลค่าหุ้นกู้จะต้องเท่ากับ หนึ่งแสน บาท โดยเราจะใช้สูตร if การพิสูจน์ if นะคะ คือเมื่อคำตอบในช่องสุดท้ายสีแดงเท่ากับ หนึ่งแสน บาท ก็จะ accept แต่จะไม่เท่ากับ หนึ่งแสน บาท ก็จะ reject ค่ะจะเห็นได้ว่าคำตอบของสูตร if ยังคงเป็น reject เพราะคำตอบในช่องสีแดงไม่เท่ากับ หนึ่งแสน บาทนั่นเอง ต่อไปจะมาทำในส่วนของวันที่ที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆนะคะ โดยเริ่มจากวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสิบสาม เป็นวันที่จำหน่ายหุ้นกู้ จากนั้น หุ้นกู้จะมีการจ่ายดอกเบี้ยปีละสองครั้ง คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน และ สามสิบเอ็ด ธันวาคม โดยเพื่อความสะดวกในการพิมพ์ เราจะคลุมดำทั้งสองช่อง แล้วลากลงมาให้ครอบคลุม แปด งวด การจ่ายดอกเบี้ยที่เหลือเพื่อให้ได้วันสุดท้ายที่จ่ายดอกเบี้ย คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบเจ็ด รวมกันเป็น สิบ งวดพอดีค่ะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนฟอร์แมตของวันที่กันนะคะ โดยกดในส่วนของ Number ใน Ribbon Home ตามภาพ จากนั้นเลือก More Number Format เพื่อเปลี่ยนลักษณะของข้อมูลในเซลล์เป็น Date จากนั้นก็เลือกประเภทที่ต้องการ หรือจะทำตามดังตัวอย่างก็ได้ค่ะ ต่อมาในช่องดอกเบี้ยจ่ายนะคะ เราจะอิงจากอัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วคือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่องวด คูณกับ Par Value ของหุ้นกู้จะได้เท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาทต่องวด ซึ่งมีค่าเท่ากับทุกงวด โดยเราจะตรึงดอกเบี้ยหน้าตั๋วแล้วดึงลากลงมาในทุกงวดเลยค่ะ จากนั้นในช่องดอกเบี้ยที่แท้จริง เราจะนำมูลค่าดอกเบี้ยตลาดคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาคูณกับมูลค่า Book Value ของหุ้นกู้ตามภาพนะคะ ซึ่งในแต่ละงวดจะไม่เท่ากัน เราจึงทำการผูกสูตร และทำการตรึงมูลค่าดอกเบี้ยตลาด เพื่อให้ทุกสูตรใช้ดอกเบี้ยที่เท่ากันค่ะ จากนั้นก็ลากลงมา ตามภาพเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาหามูลค่าปัจจุบันของหุ้นกู้ในแต่ละปี โดยการนำส่วนต่างของดอกเบี้ยที่แท้จริง และดอกเบี้ยจ่าย ไปบวกกับมูลค่าหุ้นกู้เดิม ให้มูลค่าหุ้นกู้เป็นมูลค่าปัจจุบันค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว มูลค่าหุ้นกู้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบเจ็ด จะเท่ากับ หนึ่งแสน บาทพอดี แต่ตัวชี้วัดที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ ก็จะเป็น accept คำตอบนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำการสอนการใช้เครื่องมือใน Excel เพื่อใช้ประกอบการทำตารางเพิ่มเติม คือการสร้างกราฟเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของมูลค่า Book Value ของหุ้นกู้นะคะ โดยเราจะคลุมดำที่มูลค่า Book Value ของหุ้นกู้ที่คำนวณได้ในตารางการตัดจำหน่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้ แล้วนำข้อมูลที่เป็นข้อมูลอ้างอิงในการสร้างกราฟ โดยไปที่ Ribbon Insert แล้วเลือกลักษณะของกราฟที่ต้องการ ในที่นี้เราจะใช้ลักษณะของกราฟเส้นนะคะ เราก็จะได้แนวโน้มของกราฟที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปแสดงให้เห็นถึงมูลค่าของหุ้นกู้ที่สูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ คือการใช้ฟังต่อมานะคะ เราจะมาใช้ฟังก์ชันของ Format as Table ค่ะ ในการควบคุมตารางเพื่อใช้ในการหาข้อมูล เมื่อข้อมูลมีเยอะขึ้นก่อนอื่น เราต้องทำการคลุมดำตารางที่ต้องการก่อน จากนั้นก็เลือก Format as Table ใน Ribbon Home ตามภาพ โดยฟังก์ชัน Format as Table นี้จะทำให้เราสามารถเลือกข้อมูลบางตัวอย่างที่เราต้องการ เพื่อนำข้อมูลมาดูได้อย่างง่ายดาย เช่น หากอยากดูข้อมูลการคิดลดในงวดที่ สี่ เราก็จะสามารถทำได้ดังภาพนะคะ ต่อมาเราจะมาใช้การ Break Page กันในในคะ แบ่งหน้าก่อนที่จะ Print out ข้อมูล โดยฟังก์ชัน Break Page จะอยู่ใน Ribbon Page Layout โดยเราจะทำการคลุมแถวที่ต้องการให้อยู่ในหน้าถัดไป แล้วกดที่ Break Page ต่อมา Insert Break Page ใน Ribbon Page Layout ก็จะได้เส้นประเพื่อบ่งบอกถึงการขึ้นหน้าใหม่ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากงานของพวกเราไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ